สวัสดีครับผม สวัสดี ผู้ที่กำลังติดตามชมช่องว.25ปิดตาพังพระกาฬนะครับ อันนี้ผมก็จะพามา ในส่วนของโซน ผู้โดยสาร ขาออกระหว่างประเทศนะครับ หรือ International Flight นะครับ กำลังพา พี่น้องเข้าสู่จุด checkpoint หรือจุดตรวจค้นของเรานะครับ อันนี้ก็ ปลดเคอร์ฟิววันที่2นะครับ ก็จะมี ผู้โดยสาร เริ่มทยอยเดินทางแล้วนะครับ เร็วนะ ผู้โดยสาร ขาออกระหว่างประเทศ ไปเดี๋ยวจะเบิ้งยักษ์เดี๋ยวจะพาเบิ้งยักษ์ ไปเข้าห้องน้ำบ่เนี่ย นี่คือ ทศกัณฐ์ นะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็ จะถึงจุดนะครับโอเคครับผมพอแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ